ลูกไปไป ครับตามพี่ภูมิเลยตามพี่ภูมิเดี๋ยวพี่ภูมิพาทำเนาะ อ่าไปเลย อ่าดอกไม้ ถูกครับอ่าป่ะ อ่าเดี๋ยวติดเปลวทองกันเด็กๆ <coughs> นี่พระแก้วมรกตพี่ภูมิมาสวดไหว้พระยกมือไหว้พระขอพรก่อนลูกอ่าทุกครับ อ่ะอ่ะพี่ภูมิอ่ะพี่ภูมิแม่ฝากติดด้วยอ่ะพี่ภูมิอ่ะ หนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นก่อนอ่ะ อันนี้พี่ไข่ องค์พี่ไข่เห็นไหมลูก เห็นไหม
นั่นครับ
ครับผมว่าไงลูก
เจอรักเชื่ออะไร
อันนี้ไม่ใช่ลูกองค์พระพระแก้วมรกตทุกครับก่อนเร็วทุกครับใช่องค์พระแก้วมรกตสวยนะ
กราบเรียนผู้สาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายทราบนะครับ
อย่างอะไร อย่างอะไร
อ๋อ อ่ะมีอีกอ่ะ
จะถวายสังฆทาน
อ๋ออย่างอะไร
ตอนมาใส่อ่ะ
เชิญด้านในเลยนะครับจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร
หาลูกๆติดเลยภูมิติดที่เหลือมีอีกลูก
หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็เชิญนะครับตอนนี้พระคุณเจ้า
ติดองค์ต่างๆเลยเห็นไหม ติดพี่ไข่ตรงนี้ให้หมดก็ได้ลูกติดพี่ไข่ติดหลวงปู่ยังติดหลวงปู่ทวดยัง
เดินทางมากำลังจะขึ้นอาสนะแล้วนะครับถวายสังฆทานเชิญนะครับ
เนี่ยเนี่ย ติดหลวงปู่เลย
ทำให้เจ้ากรรมนายเวรและ
นั่นเอง
บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็เชิญตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ
ครับ ครับผม โอเค
สองสีชมพูกับไปถวายพระต้นไม้ให้สังฆทาน
อ่า สาธุ โอเค ป่ะ
ตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ
อันนี้จะเป็นองค์ใหญ่ข้างบนเนาะ
เอาพระไตรพระไตรถือแล้วก็ขึ้นเกศน้ำให้ท่านครับเอาพระไตรมา
โอเคระวังไฟระวังอะไรนะลูกแล้วเราเดินหลังเลยใช่ไหมเนี่ย
ท่านเอาเครื่องสังฆทานมา
เดินอ้อมหลังกันเลย โอเคป่ะ
เชิญนะครับถวายสังฆทานเชิญนะครับจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็เชิญตามกำลังละนานเทิน
มีมี ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
อ่ะเดี๋ยวนะลูกุนะ อ่ะไป ไป ภูมิกับพ่อตามพ่อไปลูกไปกลับไป ทำเลยแม่อธิษฐานละ อ่า